น้ำค่ะ
นี่แฟนแกเหรอเดี่ยวหรือว่าพาค้างบ้านมารับจ้างรายวันโอ๊ยน้ำหกอ่ะ
เอ้า นั่งอยู่ทำไมเราไปเช็ดสิ
เออเออรู้แล้ว
อี ทำไมโต๊ะกินข้าวสกปรกแบบนี้ละเดี่ยว
เออเขาเพิ่งเช็ดเมื่อเช้าเองนะ
ข้ออ้างชัดๆ ผู้หญิงคนนี้มันต้องโดนสั่งสอนไม่งั้นมันจะเป็นคนไม่ได้ บีม เสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกนิดหน่อยน่ะ
ใกล้เสร็จแล้ว ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะ บอกว่าใกล้เสร็จแล้ว มันควรจะใช้คำว่าเสร็จแล้วไหม ฮะ ไปเตรียมน้ำมาเพื่อนฉันมาแล้วเนี่ย
ได้
ยิ้มหน่อยสิเขาไม่อยากให้เพื่อนเขาเห็นว่าแฟนเขาหน้าบึ้ง อย่าไม่สวยนะ
อืม
ไปเอาน้ำไป มาเข้ามาเลย นี่เลยที่สำหรับ VIP ของฉันนั่ง
ขอบใจ
ขอบใจมากนะที่แบ่งงานมาให้ฉันกับหยกทำน่ะ
ไม่เป็นไร จริงๆ นายไม่ต้องเลี้ยงข้าวฉันก็ได้นะ
ไม่ได้หรอกมิวโครงการนี้บริษัทพวกฉันเสนองานไม่ผ่านถ้ามิวไม่แบ่งงานให้พวกเราสองคนแย่แน่ เศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินจะกินก็ไม่ค่อยจะมี
เอานะไม่เป็นไร อย่าคิดมาก
น้ำค่ะ
เออนี่บีมภรรยาฉัน ส่วนนี่มิ้วหยกที่ผมเล่าให้ฟังไง
สวัสดีค่ะ
นี่แฟนแกเหรอเดี่ยว หรือว่าพาค้างบ้านมารับจ้างรายวัน
นี่ขนาดแกมาครั้งแรกยังเห็นสภาพแฟนฉันเป็นแบบนี้ แล้วฉันนี่ต้องทนเห็นทุกวันคิดดูสภาพจิตใจฉันจะแย่ขนาดไหน
โธ่เดียว ฉันละสงสารแกจริงๆ
เออเดี๋ยวบ้านนายก็สวยดีเนาะ
ก็แต่งตามฐานะนั่นแหละ งานไม่ค่อยมีก็เลยได้แค่นี้
แค่นี้ก็สวยแล้ว
อี ทำไมโต๊ะกินข้าวสกปรกแบบนี้ละเดียว นี่ขนาดแค่โต๊ะกินข้าวนะ ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเป็นที่อื่นจะขนาดไหน
เออ เขาเพิ่งเช็ดเมื่อเช้าเองนะ
อ๋อเหรอ โทษทีโทษที สงสัยมือฉันคงเปื้อนฝุ่นมาตั้งแต่บ้านละมั้ง
เออ มามามากินข้าวกันดีกว่าเราหิวแล้ว
นั่นสิกินข้าวกันดีกว่ามามามา ยกกินข้าวกินข้าว
อืม รสชาติแกงเขียวหวานแบบนี้ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย
มิวเคยกินฝีมือแฟนเดี่ยวด้วยเหรอ
เออ ฉันหมายถึงแกงเขียวหวานแบบนี้เป็นรสชาติที่ฉันชอบนะ
อ๋อ
ถ้าชอบก็กินเยอะๆนะไม่ต้องเกรงใจ
โอ๊ย น้ำหกอ่ะ แย่จัง เปียกหมดเลยอ่ะ
เอ้า นั่งอยู่ทำไมเราไปเช็ดสิ
เออเออรู้แล้ว
เดี๋ยว จริงๆให้ฉันเช็ดเองก็ได้นะ
ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าที่ของแฟนฉันอยู่แล้ว
นี่แก
มีอะไรโยก เป็นอะไร
ก็แฟนแก
เอาล่ะเอาล่ะ กินกันต่อเถอะ อย่าให้เสียบรรยากาศเลย
เอาหน้าโยก นั่งเถอะ เร็ว
อืม แกงอะไรเนี่ยรสชาติอย่างกับน้ำคลอง
รสชาติมันก็ไม่เห็นเป็นอย่างที่เธอพูดเลย ฉันกินมันก็อร่อยนะ
เอ๊ะ ทำไมมิวดูเหมือนจะเข้าข้างแฟนเดี่ยวทุกเรื่องเลยนะ มีอะไรปะเนี่ย
เออ คือ
สงสัยหยกน่าจะกินเผ็ดไม่ได้น่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปทำไข่เจียวให้ก็ได้นะ
เอ้า ก็รีบไปสิ มัวนั่งอยู่ได้ รอแป๊บนึงนะโยก บีมก็แบบนี้แหละ บางทีฉันก็รำคาญ ชอบลีลา
บีม
อ้าว มิว
สบายดีไหม
สบายดีสิ แล้วมิวล่ะ สบายดีไหม
ก็เรื่อยๆแหละเครียดเรื่องงานนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร เออ แล้วชีวิตคู่ล่ะเป็นไงบ้าง
ชีวิตคู่ก็ ราบรื่นดี เดี๋ยวเขาเป็นคนน่ารัก พวกเรามีความสุขดี
เนี่ยเหรอบีม ที่เรียกว่าราบรื่น
เออ มันก็ เป็นธรรมดาของชีวิตคู่แหละ มิวออกไปรอข้างนอกเถอะ บีมจะเจียวไข่
บีมชอบแบบนี้เหรอ ถ้าชอบแบบนี้ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ทอดไข่แค่นี้ทำไมนานจัง
พอดีเมื่อกี้บีมเข้าห้องน้ำมาด้วยน่ะ
ข้ออ้างชัด
เดี๋ยวทำไมต้องทำขนาดนี้
ๆนายไม่เข้าใจหรอกผู้หญิงคนนี้มันต้องโดนสั่งสอนไม่งั้นมันจะเป็นคนไม่ได้
อี ไข่เจียวน้ำมันเต็มเลยอะ นี่แกคิดจะแกล้งฉันใช่ไหม หืม มิวฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
หยกทำไมทำแบบนี้ ถ้ามิวโกรธเราจะไม่ได้งานนะ
โดนแค่นี้ฉันไม่โกรธหรอก แต่ที่ฉันรับไม่ได้คือพวกเธอสองคนรังแกผู้หญิงคนนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ฉันโกรธ และฉัน จะไม่ร่วมงานกับพวกเธออีกต่อไป
ไม่นะมิวฉันขอโทษอย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะ
ใช่ยกโทษให้พวกฉันเถอะนะ
คนที่พวกเธอต้องขอโทษ คือบีม ไม่ใช่ฉัน
บีมเขาขอโทษนะบีมก็รู้ว่าที่เขาทำเพราะเขารักบีมนะ
บีมฉันขอโทษนะจะให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมยกโทษให้พวกฉันเถอะนะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่พรุ่งนี้ เราไปเจอกันที่อำเภอนะเดียว เรา หย่ากัน
ไม่นะบีม
จำไว้นะ ไม่ว่าเขาจะเป็นแฟน คนในครอบครัว หรือใครก็แล้วแต่ นายก็ไม่มีสิทธิ์ ใช้ความรุนแรงกับเขาแบบนี้
เป็นเพราะแกเลยเดียวแกทำแบบนี้กับแฟนได้ยังไงเนี่ย นิสัยไม่ดีเลย ฉันจะทำยังไงดีอยู่เนี่ย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย